สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี พี่ปานาอาที่หักแพง เบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอน สบายดียามแรงๆพี่น้อง คือว่าเปิดไฟตาราง สบายดียามแรงๆพี่น้อง คลิปนี้ก็เฮาสิมา มารีวิว เบิ่งซุมเพิ่นเปิดหรือยังบ่พัดลมอยู่เพิ่นเนี่ยเนาะพัดลมใหม่อยู่เพิ่นเนี่ย สิไปยามเบ็ดแล้วเนาะ โอ้ โตโน่ใส่เบ็ดกบ ฮะ
สบายดีวะลุง
ไม่คือมันมืดแท้เลย อย่ามาใกล้ๆ เอ้ยเอาสบายดีปะลูก
สบายดีวะลุง
ไปใช้สิไปยามเบ็ด
อืม
โย่ ใส่เบ็ดหยัง
เบ็ดกบ
ใส่เบ็ดกบ ใช้พัดลมใหม่นะพาขึ้นไปเบิ่งหน่อยดิเฮ้ยเอาไว้ก้อนของนะปลดก้อน สิไปยามเบ็ดแล้วว่าสั่น โตโน่เอ้ยโตโน่ บุกขั้วป้าก่อนเมื่อนี้
เอาออกมาดูลม
อย่าใส่รถอย่าเผา ไว้น้ำบอนนอนตัวบ่
นอนนอน
โอ้ ได้ยินข่าวว่าได้พัดลมใหม่นะแยกแยกบ่นอน
นี่มานอนนี่เคยกับเอาผ้าห่มมาปูกับผัดลม
สบายดีป้า
สบายดี
สบายดีป้าลุง
อืมสบายลุงเอ้ยมาลูกหลาน
ปู่น้องโตโน่อ้าวน้องมุก เออสบายดีลุง เปิดเบิ้งแล้วว่าพัดลมใหม่เนี่ย
เออเปิดละ
เจ็ดเลยนะ
ฮ่าติโต เย็นจ้วยๆแล้วเนาะบัดนี้
อืมมันเดือนภาคแล้วบาท
เปิดออกมามุก
เปล่าเลยภาค
โอ้โมโมโน่มานอนวางนี่บ่
นอนบ้างเมื่อคืน
อีแมวให้นอน
โอ
คนเป็นกำเนิด
้
เขาจะนอน
อ่ะ
เป็นโรคไปเป็นข้างเป็นยางละคืน
เอานอนผู้เดียวนะ
อืม
<laughs> ให้เพิ่นนอนผู้เดียวจะหน่อยสิตกเฮือน เออ เออ
โว้ย
นอนใกล้กันกับหูเมือง
เขาควง บุได้ขั้นเคอดอก
อ่ะ
เขาปิ่งคานนั่นนี่นั่นนี่อยู่
จะนอนวางได้ใช่ปะ
นี่เด้บ่นอน
บางนี่บ่นอน
เออ
หัวปิ่ง
วางนี่บ่นอนพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่พี่น้องเอ้ย
ได้เพื่อนกันยังน้อย
นี่ได้ได้แล้วเนาะ
มันตกมันยากแล้ว
งานกะแคบเนาะปะ
เออเพื่อนกันยังแคบอยู่
แม่ หลายคนอยู่
หลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะให้ยังไงแหละ เอามารีวิวเบิ่งพัดลมเพิ่นโอ้แห้งดีอยู่บ่ป้าเย็นดีเนาะ
เออเดือดดีได้
ซ้ำกันบ่ใหญ่ซ้ำกันบ่กับพัดลมเนาะติม
ทำกันอยู่
อืม
เรื่อง
อันนั้นสิเป็นบอลเอื้อยน้องโตโน่กับ
ข้างนอกมุก
กับน้องมุกนอน
บ่นอนน้องมุก
<laughs> มานอนน้องมุกน้อย หายเออ
มันเฮือนน้อยแล้วหลายคนแบบ มันยังถูกยังยากแล้ว
โอ้ยแม่นอะไรไปเนาะ
เฮือน
โตโน่นอนอยู่ในเพราะว่าในสวมเพราะว่า กับเบลกับพ่อกับแม่
เออ
ป้าเท่าสี่คนผมนอนอยู่หัน <laughs>
น่าจะออกมานอนอยู่ในนี่
เอ้าบ่ได้เลยนอนอยู่นี่ก็ได้เนาะ จะน้อย ตัวพอเป็นกำเริบจะน้อย
แล้วแม่ก็ได้คูบเอาบอกโอ้จ้ะ
ตกเฮือนเฮ็ดจังได อ้อ
นะ
เออ
น่ะ
นอนดึกแท้เด้
ยายหมกเอ้ย
ในมุก
บ่นอนง่ายครอบครัวนี้
เออ ครอบครัวเพิ่นก็มีอยู่จักคนปะผู้ผู้มีหน้าอยู่ในเฮือนเนี่ย
อย่างนี้นะ
เจ็ดบอก เจ็ดบอก
หนึ่งสองสาม
แปด
แปดแปด
สี่
แปดคนเนาะ
คน
หกเจ็ด
แปดคน
แปดคน
ถ้ามารวมอีกก็เก้าสิบแหละ
แปด
อ่าใครมารวมกับสิบคนพอดีเนาะ
สิบ สิบเอ็ดไอชุ
อ่า พอน้องมุกแน่ไปหาเงินมาซื้อ
หาเงิน
เลี้ยงลูก ว้ายน้องเบลฝุ่นมาแล้วฝุ่นว่าจักกระจักกระจักมาแล้วฝุ่น พอน้องมุกแล้วก็อ้ายน้องโตโน่พี่น้อง
เอออยู่เพื่อนแล้ว
สบายดี สบายดีเออเออเออเก่งแท้วะ
ย่างลงจังดี
กินขนมนี่เนาะ
อืม
เดี๋ยวมื้อหน้าเอาสิขอน้ำเอมินมาให้
อืม
สวัสดี
น้องสาวน้องโตโน่ เออเพิ่นถามอ้ายเพิ่น
ว่ามาข้างออก
เรายังว่าบ่ออกเนาะ
เพิ่นได้สามปีแล้วยังว่าบ่ออก
สามปีแล้วบ่พี่
เออ
สามปี
โอ้
วางวันที่สิบหกสิงหานี่
เออ
ฮะเออเนาะ
หมดสามปีแล้วน้องเบลเนี่ย
จังใดเนาะ
อาจา เออสบายดีเออเพิ่นสบายดีอีกดิ
เออสบายดี
สบายดี
สบายดี
เออ สบายดี
สวัสดีป้าลุง
เออ
จ้ะ
เออกินข้าวแลงกันยังมื้อนี้
ตักไอ้ลาดเท้ามัน
ลาบเท้ามื้อนี้
โอ้
เอามากกว่าซื้อมาหนึ่ง
จอกินลองเบิ่งแล้วว่าข้าวไหม
ไปเจาะ
ยังทันมาเจาะ
อ๋อยังบ่ทันได้กิน
กินไปร้านซะก่อน
ยังเอามาแต่บ้านน้องนอก
อ่า โอ้ โดย
โอ้ยขอบบุญขอบคุณอะไรอ่ะ มาช่วย
เนาะขอบคุณหลายเด้อเอื้อยเนาะขอบคุณอีกครั้งขอบคุณอีกเทื่อเพิ่นซื้อพัดลมให้
เออ ขอบคุณอะไรเด้อช่วย
ให้ได้ภาพเย็นๆนั่งอืม
แม่ก็ได้
เนาะ
อืมขนาด
แต่เก่าเนาะอยู่ฮ้อนนั่นเนาะป้า
โอ้ยฮ้อน
เออ
ยามเดือนสี่เดือนห้านะ
อืม
โอ้ยฮ้อนฮ้อน
นี่แล้ว เขาชื่อกับมันบ่พอได้ชื่อ
ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ให้ความเย็นสบาย <laughs> ให้ความชุ่มความเย็นไม่ง่าย ดีใจหลายเพิ่นว่า
ขอบคุณเนาะดอยขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ
เออเพิ่น
สบายดีคุณจ้ะ
สบายดีสบายดีน้องเบลก็ได้
อืมเฮียนเว้าแต่เท่านี้แล้วสบายดีกา
เออ
สบายดีเพื่อนง่ายเลย
จักไผบอกเพิ่นสบายดีนะก็จื้อเลยเออเจ้านั่นแล้ว หรือว่าเจ้านั่นแล้ว
<laughs> น้องมุกนี่ขาดบ่ได้แล้วเนาะพัดลมเพิ่นน่ะเนาะ
บ่อยแล้ว
บ่ได้
เออ
ว่าหันพัดลมตายพ่อฝากเงินมาให้ประทันนะให้
เออฮ้อน
คืน
โอ้ยเนาะแต่ก็บาป
เธอกัน
<laughs>
หาเงินก็ไม่มีแล้วมัน
โควิดบ่
ง่าย
อ่ะ
เฮ็ดงาน
เชื่อได้เชื่อบ่ได้บ่เฮ็ดทำงานอย่างมือปะ
พ่อน้องมุกกับอันแฟนน้องนิทานเฮ็ดงานบ่เดียวกันพี่น้องเอ้ย
เออ
อืม
เนาะอำเภอหยังก็ไร
อำเภอลุ่งบ่คือลุงนี่แหละก็บ่จื้อคัก
เออบ่ลุงก็ลุงนี่แหละมันบ่แต่ว่าจังหวัดจันทบุรีเนาะ
อืม อืม
คันบ่ลุงก็ลุงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮาเฮาก็บ่จักเนาะ เฮาเว้า <laughs> ก็บ่ถูกพี่น้องเอ้ยเนาะ
พากันบ่จัก
ของเฮาบ่เคยได้ยิน
บ่เคยได้ยินเนาะ
เออ
เออบ่เคยได้ยินแล้วก็บ่เคยไปเฮ็ดงานแถวนั้นเด้ก็เลยบ่รู้จัก
เออ เออ
คันบ่ลุงก็ลุงนี่แหละเพิ่นว่า
อืมคันบ่ลุงก็ลุงนี่แหละ
แม่
ใส่เบ็ดจักหลังตัวเนาะ หึ
สามสิบลำนี่แหละ
โอ้
คือของชอบ
อ่า
โอ้ยผมอยู่ที่ไหน
เย็นเพิ่นว่า
แรงหมดเลย
เย็น
เปิดเบอร์ยังหั่น
เบอร์หนึ่ง
โอ้เบอร์หนึ่ง
เออ
โอ้เบอร์หนึ่งก็แห้งดีเนาะ
แห้งไหน
แห้งดียายด่า
ราคาหกร้อยเด้นี่
เออ
คันแม่นเฮาไปบันคึมได้นะอาจสิห้าร้อยกว่าบาทห้าร้อยห้าสิบประมาณนี้แหละ
เออ
มันคึมสิถูกกว่า
เออมันเพิ่มถือกว่าอยู่
อืม
แต่พัดลมน้อยกับช่องโตโน่นะสามร้อยห้าสิบ
คือมาจากบ้านนี่บ่
อืม
มาจากพุ่นบ่รู้ว่า
อันนี้นะสี่ร้อยไปห้องโตโน่นะ แพงกว่ากันอยู่เลย
อืม
เออสบายดีเออ
นี่
สบายดี
สบายดีข้าวนะแม่ลูกขอบคุณเด้
<laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ
อ พ่อมินนี่ก็ขอบคุณพ่อมินนี่แน่ลูกเอ้ย
พี่สาวใจดี
เออ
อืม
เออในมุก ไปหาสิพาไปเบิ่งเฮือนไอ้เคยปลอมอีกพี่น้องเนาะว่าเพิ่นเปิดหรือยังพัดลมเพิ่นเนี่ย
เออ
นอนกลางมุ้งอยู่บ่ป้า
กลางแล้ว
กลาง
อ๋อเดี๋ยวบ่กลางโอ้ยใกล้อยากนอนจังสิกลางเนาะ
ใกล้สินอน
เออใกล้ที่นอนจังสิกะ
บ่ย่านว่าบ่ได้กลางโอ้ยยุงเด้อ
งงจริงเนาะ
นะ
ก็ว่าอยากย่าย่าก็สูงภัยจิตตกเนาะ
ขอย่านมันช็อต
บ่ป้า แต่เก่าน่ะใส่ตัวนี้บ่
เออใช่ตัวนี้แล้วชุกข่อยนะกับ
เออ
โอ
บักโน่
้ยเบิ่งดู
เอาแล้วใจ
อืมพัดลมเก่า
ป้าหรือใจแล้ว
อ่า
พัดลมข่อยกับบักโน่อันนี้นะ
โอ้
ขนาดมุ่นทำนี่ยังใส่งานได้เป็นปกติ
เบิ่งดู ยัง ยังกลุ่มใส่มึงดู
ใช่
ก็ว่าวันนี้สุดยาก
ก็ชีด้าใช่มันเต้นบัดนี้
ยังเปิดได้อยู่บ่นี่
เปิดได้หักเต้นเจ้าเปิดเบิ่งขอยไปตาหัวบ่า
<laughs> ลองมึงดูโน่
ออกมาเสียบเบิ่งนี่โอ้เต้นกับ
เต้นมันคือกบนี่บ่นี่นะ
เออ
อ่ะเสียบนี่เหรอ
คอยดึงคอยดึง
เอาลองมึงดู
ตาย่านเฮ้ยคอยจนย่าเฮ้ย
อืม
เสียบให้เอาเบิ่งดู
แต่เก้าน้องโตโน่ใส่เครื่องนี้ว่าซั่น
เครื่องเครื่องนี่แหละ
ว่ามันบัวละ
นี่เสียบให้ตัวนี้เบิ่งเต้นกับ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 ไปหอด
ลองมึงดู เต้นไปปั่นกบว่าซั่น
ย่านได้แบบ นางก็ล่มก็ล่ม
แล้วเอาจิ้วไปใส่เด้อใบพัดมันน่ะ
เดี๋ยวเงินมันจะ
เอาพัดลง
<laughs>
ลบลบน่ะน่ะ
ปิดไว้โน่ปิดไว้ปิดไว้ มันจะมาได้ข่าวเลยเดี๋ยวปิดไว้ เฮ้ย
พี่น้องเอ้ย
มันคือมาเป็นนะนี่เนาะ
เจ้าเก่ง
นอนทั้งรับทั้งพันอยู่น่ะพี่น้อง
จะได้ผูกไว้หมดเลย
ฮะ แต่มันบ่ทันเต้นนะเปิดได้
เออ
เปิดได้เฉย
เฉย ขัดเฉยมันบ่มีเด้มันฮ้อน บัดเพิ่งไปเพิ่งมาเดี๋ยวอีหยังกระดกกระดกว่ะ
อ่า อืม
บัดแม่นพัดลมหอยมันสิมาใส่ยังไง
อันนั้นก็ก็
อืม
เจ้าของว่ะ
ประกอบใช่เลยนะ
ใช่มันมันฮ้อนเด้
ว่าได้ถือว่าอยากทำซ้ำเนาะ
อืม ก็จำเป็นใช่เนาะ
แล้วจะเห็นลักผูก
เป็นใช่
ให้เอา
ไว้
มันเป็นอะไรเนาะมันคือเต้นกระดึกกระดึกกระ
ไว้
เป็นไงว่ามัน
ดึกไป
มันคือปิ้ง
ฉะนั้นมันสิมาตัดขาเจ้าของผมได้นะนี่
โอ้ย
<laughs> โตโน่ไว้จะใช่เด้อ ใช่ตัวเอาเอามาให้ไหมนะเนาะ
ใช่ตัวอันเอาดามให้บัดนี้
เฮาก็เป็นสะพานบุญให้เอื้อยเนาะนำมาซอยเพิ่นขอขอบคุณหลายๆเอ้ยเอ้ยเนาะ
คุณลาเลย
ขอขอบคุณหลายๆพี่สาว ใจดีเนาะขอให้อยู่ดีมีแห้งเอ้ย
ให้เงินอยู่ดีไม่แห้งให้ช่วยไปตลอด
ให้เจ็บอย่าจนเนาะหาเงินหาทองก็ให้
ตามให้
เออเออ
ร่ำให้รวยสมมุ่งมา่ปรารถนาเนาะ
ด้วย
สบายดีเลย
จะเพิ่งกันอีก
สบายดีเพิ่นดู
เออ
ย่านนะ
สบายดีเพิ่นซะ
ไปพี่น้องไปเบิ่งเฮือนไอ้เคยปลอมมานี่
อืม
มาเฮือนเพิ่นอยู่ใกล้กันพี่น้องเอ้ย อันนี้บอลน้องนิทาอยู่ไผอันนั้นเฮือนน้องโตโน่นะติดกันเลยละ
ห้องของมาใส่บางไง
หาลองมึงดูมีบ่ปลักไฟ สบายดี
สบายดีพี่น้อง
เออ
มากินน้ำฮ้อน
เออโอ้มากินน้ำฮ้อนน้ำแม่อยู่กำ
กินน้ำฮ้อนน้ำลาน
โดย ลองมึงดูพัดลมใหม่เนี่ย เย็นดีจ้ะบ่
ก็เย็นแล้ว
สีสีสีคือกันได้นี่เนาะกับของโตโน่
ของทางไทยมันดีได้ค่อยว่า
โดยแม่นและของไทยได้นี่
อืม ห้องไอ้ดอนแต่มันข้าวมันเฮียนบ่ได้ใหญ่ดอก
เย็นเย็น
แต่มัน
มื้อนี้อากาศเย็นนะเพิ่นบ่ได้พัด
เหนียว
อืม
มันคือในพัดอยู่พัดในเดียวนึงคือแบบเสียน
อ่า
อากาศเย็นแล้วก็บ่ได้ถูกพัด
ไฟมันน่ะ มันแนวควันไฟเนาะ
อ่า
อืม
ถ้าเปิดแล้วมันควันไฟเข้ามาแล้วมันฮ้อน
โอ้มันมันดูดควันไฟเข้ามา
เออมันดูดไฟเดี๋ยวก็เลยปิดไว้
มันดูดคนไข้เข้า
อืม
เอาปิดไว้มันคือที่เย็นเย็นเนาะ
อืม เปิดลองมึงดู
น้องก็ได้การแล้ว
โอ้ยเย็นวุยแล้วเนาะ
เย็นอยู่
โอ้ย
ไข้แหละมันบ่ดังอืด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 คืออันของเฮา
อืมบ่ดังเนาะบ่ได้ยินเสียงเนาะ
มันสีเสียงเสียงเบาเด้พัดลมของไทยอืมเสียง
อืมเสียงเหรอ
อันของ
มันสิเบา
ของทางลาวเฮาน่ะมันดังอืดอืด
แม่
เออดังแห้งอะนะเสียง
ของอีร้อยซื้อน่ะดังแห้งอะดี
เสียงใบพัดมันจังไดมัน
อือ
เอาเอาไอติมน่ะใบพัดมันใบน้อยเด้นะ
ดังอืดอืด อืม
มันใบน้อย
ดังแห้งเนาะ
อืม
อันนี้ฮอบ่ได้ยินหอดเสียงเนาะ
อืม
อืมเสียงเงียบได้
พอดีงาม อืม ของเขาทำโน่นี่เขาก็ใช้ได้หมดแล้วบอก
แบบ เออเพิ่นเปิดให้เบิ่งจะว่าตัวเก้าเพิ่นเต้นไปเกิบๆปันมา <laughs> ว่ากันว่ากันจักสิว่าจังใด โอ้ยว่าเออ
เต้นเกิบๆอะไร
เต้นเกิบๆไปโอ้ยว่าจังนั้นแล้วมันสิตัดขาเจ้าของว่ะปิดปิดปิดช่างมโนปิด ย่านนะเฮ้ย
อืม อืม
เย็นแล้วเพิ่น
ลุงเพิ่นก็บ่ได้สู่เปิดเท่าใดดอกมันยังอากาศเย็นอากาศฝน
แต่เมื่อเฮือนพู้นแล้วจัง
เออ
อืม
สิเปิดอยู่นี่หนวดจะเปิดนะ
อืม
ตอนอยู่เฮือนหลังน่ะผัดอยากฮ้อนแน่เนาะมันเฮือนดินเฮือนดินฮ้อนเด้
ฮ้อน อืมฮ้อนคัน
อืม
อือ
คันเดิกๆมาน่ะสิเย็นอยู่
อือ
อืม
ตอนเฮาแรงตอนค่ำๆแล้วอุ้ยอยู่ก็บ่ได้แหละ
อยู่อยู่บ่ได้
มันฮ้อนตัวอ้าว
ยามเดือนสี่เดือนห้าพากันอยู่จั่งไดซะ
อืม อันเปิดหน้าต่างเอา
เปิดหน้าต่างแล้วก็นอน
เปิดหน้าต่างแล้วก็นอน
เออ
เอา
เปิดพออยู่ได้
เอาอนาวีอยู่บ่กระดาษวีอยู่บ่
บ่บ่ได้วี
เออ
บ่ได้วีมีแต่เปิดหน้าต่างเอา
เปิดหน้าต่างแล้วก็พออยู่แล้วก็อยู่เนาะ
อืม
อืม
พออยู่ไป
จั่งใดแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
การ เงินกะคันสิซื้อกะโอ้ย
อยากซื้อหลายแนว
อย่าซื้อหลายแนวนะ
หลายแนว สักหน้าวิทย์ลัง
เนาะ แม่นนั่นแหละ
แม่น
พี่น้องเอ้ย
สมมุติมีเงินนำละเล็กน้อยก็อยาก
พอได้ใช้ เออเล็กน้อย
เออ
ใช้ค่าไฟเนาะซื้อ
แม่น
ค่าน้ำ
อันนั้นอันนี้เออซื้อน้ำกิน
ค่าค่าน้ำค่าในค่าโอ้ยหลายแนว
อืม
ผัด
เวียกบ้านการเมือง
อ่าแม่นนั่นแหละเนาะคันยามนะผัดกินดอกอองขวัญ้บุญศีลกินทานไผว่า
อืม โอ ย หิวอันนี้แหละ
บ่พอสิได้ซื้อเพิ่นก็ได้
แม่น
เนาะโอ้ยจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเนาะพี่สาวทางนอร์เวย์นั่นแหละเพิ่นซื้อให้เออ
ขอบใจหลายๆนะคะ
ขอบคุณหลายๆที่
ช่วยเหลือ
ขอบใจหลายๆเพิ่นมาช่วยเหลือ
ซื้อมาซอยเนาะทั้งข้าวสารทั้งพัดลมทั้งเงินให้ใช้อีก
ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยแล้ว
คนร่ำคนรวยแล้ว
ขอให้ร่ำให้รวยเด้
ให้รวยกว่า
อ
อืม
เก่า
ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะให้มันคนยืนเด้อเอื้อยเด้
ให้อยู่ดีมีแฮงมีความสุขความเจริญ
อ
ให้เจ็บให้ไข้เลย
อืม
ป้ากินแล้วบ่นมนั่นลองมึงแล้วบ่
กินแล้วลอย
เป็นไดแซ่บอยู่บ่
แซ่บแล้ว
<laughs>
อันนี้
นม
แซ่บอืม
เมิดยังแล้วกล้องหนึ่งแต่มันกินสามกล้องไปกินกล้องเดียว
อืม แล้วก็ยังเหลือ
โอ้ เคยปลอมคือมากินหลายแท้ว่ะ
กล่องนึงอีก
เนี่ยพ่นนะมักนมอยู่แล้วข่อยนะบ่บ่ค่อยมักเท่าใดหั่น
ป้าแน่ลุงแน่
เอ
นะ
อ
ให้กินนั่นเพิ่นผู้จ้อยลุงนะก็ได้
อ่า
เขาก็บ่อยากกินมื้อนี้
เอาขอปีเที่ยวเพียงเท่านี้พี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้อง
อืม
สุขุสุคนที่ติดตาม
อืม
ถึงสิบ่มีกำลังทรัพย์ให้ก็ขอให้เบิ่งคลิปให้เฮาให้จบเด้อ เอฟ ซี ก็เด้อเนาะถึงบ่มีกำลังทรัพย์ก็ขอให้กำลังใจเฮาเฮาก็สิได้มีแฮงมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมม่วนๆนำกัน
เป็น พึ่งพาอาศัยเอ้ยน้อง
โดย เนาะอยู่ดีมีแฮงพี่น้องสุขุสุคนอย่าเจ็บอย่าจนพบกันใหม่คลิปหน้าสำบายดี
อยู่ดีมีแฮงเข้มแข็ง
คนน้อยนอนแหละ
นอนแล้ว